เฮ้ย เคยสงสัยไหมว่าทำไมตัวละครในนิยาย ซีรีส์ หรืออนิเมะหลาย ๆ เรื่อง ถึงได้โชคดีเกินเหตุ แบบว่าจะตกเหวก็มีเถาวัลย์ปริศนามารับพอดีพอดี หรือกำลังจะโดนฆ่า ก็มีไอเทมลับโผล่มาจากไหนไม่รู้ มาช่วยชีวิตไว้ได้ทันท่วงที ไอความโชคดีชนิดที่เรียกว่าลัคกี้สตาร์เนี่ย มันมีเบื้องหลังอะไรหรือเปล่า ช่อง Sun Judjud ของเรา ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่า ซันจัดจ้าน จะมาจัดเต็มเรื่องราวสุดปั่น สุดหักมุม ที่จะทำให้คุณต้องอ้าปากค้าง วันนี้เราไม่ได้มาแค่เล่าเรื่องนะ แต่เราจะพาคุณดำดิ่งไปในโลกของลัคกี้สตาร์ที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน ใครพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย เรื่องราวของเราเริ่มต้นขึ้นในดินแดนอันไกลโพ้น ที่ซึ่งโชคชะตาไม่ได้ถูกกำหนดโดยดวงดาว แต่ถูกบงการโดยสิ่งมีชีวิตลึกลับ ที่เรียกว่าอัปลักษณ์ ขออภัยในความดิบเถื่อนของชื่อ พวกมันไม่ใช่ภูตผีปีศาจหรือมนุษย์ต่างดาวที่น่ารักเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะ แต่เป็นสิ่งมีชีวิตทรงภูมิที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืด คอยจัดการลัคกี้สตาร์ให้กับมนุษย์เพื่อเป้าหมายบางอย่างที่ซ่อนเร้น ฟังดูเหมือนหนังไซไฟเลยใช่ไหมล่ะ แต่เชื่อเถอะว่ามันเป็นความจริง อัปลักษณ์เหล่านี้มีโครงสร้างสังคมที่ซับซ้อน และมีหน่วยปฏิบัติการลัคกี้สตาร์โดยเฉพาะ พวกมันจะเฝ้าดูชีวิตของมนุษย์ทุกคนตั้งแต่เกิด และเมื่อถึงช่วงเวลาสำคัญ หรือเมื่อตัวละครกำลังจะเจอหายนะ พวกมันก็จะกดปุ่มลัคกี้สตาร์เพื่อสร้างเหตุการณ์พลิกผันให้ ฟังดูเหมือนแฮกเกอร์ชีวิตใช่ไหมล่ะ ไม่ใช่แค่เรื่องของความรักสามเศร้า แต่เป็นเรื่องของจักรวาลแห่งการบงการ แต่ทำไมพวกมันต้องทำแบบนี้ คำตอบนั้นน่าตกใจยิ่งกว่าที่คุณคิด อัปลักษณ์ไม่ได้ทำเพราะใจดี หรือเพราะต้องการช่วยมนุษย์ แต่พวกมันทำเพื่ออาหาร ใช่ครับ คุณฟังไม่ผิด อาหารของพวกมันคือพลังงานแห่งความประหลาดใจ และความคาดไม่ถึงที่เกิดจากสถานการณ์ลัคกี้สตาร์เหล่านั้น ยิ่งมนุษย์ประหลาดใจมากเท่าไหร่ พลังงานที่อัปลักษณ์ดูดซับได้ก็ยิ่งมากเท่านั้น นี่คือเหตุผลที่พวกมันชอบสร้างสถานการณ์พลิกผันแบบสุดโต่ง เหมือนนักชิมอาหารรสเลิศ แต่เป็นรสชาติของความงงงวยและอึ้งทึ่ง และเรื่องที่พีคกว่านั้นก็คือ พวกมันไม่ได้แค่บงการแค่เหตุการณ์ใหญ่ ๆ เท่านั้นนะ แต่พวกมันยังบงการความบังเอิญเล็ก ๆ ในชีวิตประจำวันของเราด้วย เคยไหมที่กำลังจะหยิบมือถือแล้วมันร่วงพอดีพอดี แล้วก็มีคนเดินผ่านมาช่วยเก็บให้ หรือกำลังจะสายไปทำงาน แล้วรถเมล์ก็มาถึงหน้าบ้านคุณเป๊ะๆ นั่นแหละ ผลงานของอัปลักษณ์ทั้งนั้น พวกมันแฝงตัวอยู่กับเรามานานแสนนาน จนเราคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่แล้ววันหนึ่ง อัปลักษณ์ตนหนึ่งนามว่า พอเทา ชื่อดูดีมีสกุลขึ้นมาหน่อย เกิดรู้สึกเบื่อหน่ายกับชีวิต การบงการโชคชะตาซ้ำซากจำเจ มันเริ่มตั้งคำถามถึงการดำรงอยู่ของเผ่าพันธุ์ และอยากจะค้นหาลัคกี้สตาร์ที่เป็นของจริงที่ไม่ได้ถูกสร้างขึ้นมา ฟังดูเหมือนตัวร้ายกลับใจ ใช่ไหมล่ะ แต่เรื่องมันซับซ้อนกว่านั้น พอร์ทัลเริ่มออกเดินทางสู่การค้นหาลัคกี้สตาร์ที่ปูนจะขับ มันท่องไปในมิติเวลาต่างๆ ย้อนดูประวัติศาสตร์ของมนุษย์ ค้นหาเหตุการณ์ที่อัปลักษณ์ไม่ได้เข้าไปยุ่งเกี่ยว และในที่สุดมันก็พบ ลัคกี้สตาร์ที่แท้จริงไม่ได้มาในรูปแบบของการรอดตายหวุดหวิดหรือการได้ของฟรี แต่มันมาในรูปแบบของความคิดสร้างสรรค์ ใช่ครับ เสียงสูงเลยนะ พอร์ทัลค้นพบว่าลัคกี้สตาร์ที่บริสุทธิ์ที่สุด คือพลังแห่งการสร้างสรรค์ที่มาจากสมองของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นการประดิษฐ์สิ่งใหม่ การเขียนนิยาย การแต่งเพลง หรือแม้แต่การคิดมุกตลกที่ไม่เหมือนใคร สิ่งเหล่านี้คือลัคกี้สตาร์ที่แท้จริง ที่ไม่ได้ถูกบงการจากภายนอก แต่มาจากภายในของมนุษย์เอง พลังงานที่เกิดขึ้นจากความคิดสร้างสรรค์นี้ บริสุทธิ์และทรงพลังยิ่งกว่าพลังงานแห่งความประหลาดใจ ที่อัปลักษณ์เคยดูดซับมาทั้งชีวิต ด้วยความรู้ใหม่นี้ พอโตตัดสินใจกลับมายังเผ่าพันธุ์ของตน และพยายามเปิดเผยความจริง มันบอกกับเหล่าอัปลักษณ์ตัวอื่นๆ ว่าสิ่งที่พวกมันทำอยู่ คือการจำกัดศักยภาพของมนุษย์ และพลังงานที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์เอง แน่นอนว่าเหล่าอัปลักษณ์ที่เคยชินกับการบงการโชคชะตามานานแสนนาน ต่างก็ไม่พอใจ และมองว่าพอโถเป็นพวกนอกคอก เกิดเป็นความขัดแย้งครั้งใหญ่ในเผ่าพันธุ์ของพวกมัน ท้ายที่สุดพอท่านก็สามารถทำให้อัปลักษณ์ส่วนหนึ่งยอมรับความจริงได้ และพวกมันก็เริ่มเปลี่ยนบทบาท จากผู้บงการมาเป็นผู้เฝ้าดู และส่งเสริมพลังแห่งความคิดสร้างสรรค์ของมนุษย์แทน และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมในยุคหลังๆ เราถึงได้เห็นนิยาย ซีรีส์ อนิเมะที่มีพล็อตเรื่องแปลกใหม่ และความคิดสร้างสรรค์ที่ก้าวกระโดดมากขึ้น เพราะลัคกี้สตาร์ที่แท้จริงได้ถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระแล้ว และความจริงก็คือลัคกี้สตาร์ของคุณก็คือพลังสร้างสรรค์ในตัวคุณนั่นแหละ อย่ารอช้า ปลดปล่อยมันออกมา แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ช่อง Sun Judjud ของเราด้วยนะ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวสุดปั่น สุดหักมุมแบบนี้อีก แล้วเจอกันใหม่ คลิปหน้า บ๊ายบาย